คลิปนี้นะครับจะมีคำหยาบคายเป็นบางช่วงนะครับโปรดใช้วิญญาณในการรับชม คือตอนนี้นะครับช่อง YouTube ของผมเนี่ยได้มี Discord ประจำช่องแล้วนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็มีคนอยู่ใน Discord ของผมประมาณ สองร้อย กว่าคนเลยนะครับ ใน Disc ก็จะมีช่องพูดคุยต่างๆ มากมายนะครับ แล้วก็จะมีช่องแจ้งเตือนตอนที่ผมลงคลิปแบบเรียลไทม์ด้วยนั่นเองนะครับผม ใครที่จะสนใจที่จะเข้าดิสนะครับ ก็ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปแค่นี้แหละ
เอาแล้วผมขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยผมอยู่ผมชนะนะวันนี้เราก็อยู่กันแบบที่มีชื่อว่า Beady City กันอีกเช่นเคยนะผมส่วนในวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการจกปูนนั่นเองนะผมคือตอนนี้คนก็ได้เข้ามาสามสิบคนแล้วนะครับคือประเทศนี้นะสามแค่คือเมืองนี้นะผมสามสิบคนก็แบบคนแค่แค่แค่คนในเซิร์ฟสามสิบคนก็สามารถจกปูนได้แล้วนะครับผมไม่ต้องรอตำรวจก็ได้นะก็คือถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะตำรวจเขาไม่ค่อย on กันนะผม หรือว่า on แต่ผมก็ไม่รู้นั่นแหละนะ คิดว่าตอนตอนที่ผมอยู่คือไม่ on ก็เลยจะมาจกปูนเลยละกัน อืมสามสี่แล้วโอ้โหเยอะจัด โอ้โห ผมพยายามจะจกไปให้ได้มากที่สุดนะครับ โอเคเพราะว่ามันค่อนข้าง ยากอยู่ นิดนึง โอ้ยเขาจกกันไปแล้วไอ้เหี้ย จกกันไวจังวะ เฮ้ยอันนี้ได้อยู่ ฮึบอ่าได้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  ฝีมือยังเก่งอยู่ครับ อีกสักอัน อุ้ยเหี้ยพลาด โอเคอีกอันหนึ่งอันนี้ไม่พลาดแล้ว อ่าได้ได้ได้ เฮ้ยเสียวเว้ย ตรงนี้น่าจะมีอยู่ ไอ้จกได้จกได้จกได้ โอเค หนึ่งอันหนึ่ง ครับใส่ไป อ่า ฮัลโหล
อ๋อ
โหลอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ที่เดิมอ่ะ
อยู่เมืองเหรอเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
เมือง ทำไมไม่แล้วผมส่งข้อความหาพี่ไม่ได้วะ
ไม่รู้ไม่รู้ อ้าวเฮียจบพลาด เดานะเดานะ
ถ้าพลาดขึ้นมา
เฮ้ยได้ได้ได้เองเองมาจกเองมาจกเองมาจก เองจกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปตรงนู้น
ทำไม
โอเคครับ เราก็มาจกปูนของเรา นี่ไง ผมให้เพื่อนผมจกครับตรงนู้นนะครับแล้วเราก็มาจกตรงนี้ เอเอวิ่งไปปูนเลยเอวิ่งไปปูนเลย ขอขอดูนี่ เอวิ่งไปปูนเลย ได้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  เฮ้ยเร็วๆดิ เฮ้ยคนดูทันอยู่ทันอยู่คนดู ได้ปะได้ปะ เฮ้ยจบได้ปะ เฮ้ยทันได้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 ก็ได้ คนดูทันอยู่ทันอยู่คนดู เองจกอีกกองเลยจกจกจกอีกจกอีกเลยอีกกองจกยังอ่ะอีกกองจกไปแล้ว ร้อยนึงแล้วเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว ขึ้นขึ้นขึ้นรถรอเลยก็ได้ถ้าถ้าจบหมดแล้ว นี่อีกกองอีกจองอีกอีกอีกกองใครจบวะ อย่าให้รู้อย่าให้รู้ ไปนู่นไปนู่นไปข้างหน้าไป เฮ้ยได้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  อย่าจกพลาดนะเว้ยจกพลาดนี่ เขินหน้าไอ้สัตว์ อายอะรอดไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ถ้าพลาดนี่จบเลยนะ แคบแคบเราก็มาจบตรงนี้ นี่อ่ะพอดีเป๊ะ ลงไปจกเลยลงลงเลยลงเลยเอ็งลงเลย ได้ปะได้ปะ อย่าพลาดเลยโอเคสวยสวยสวย มันมีด้านหลังอู่ช่างอยู่อะเดี๋ยวให้เดี๋ยวกูให้เองเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปจกมาเลย เออมึงมึงลงไปจกเลยมึงลงไปจกเลย มันจกได้ปะจกได้ปะ เอ้ยจกเลยจกเลยเดี๋ยวกูไปจกตรงนู้น เฮ้ยมีคนจกแล้วไอ้เหี้ย แป๊บนะแต่ปูนไม่น่ามีนะมันดู เฮ้ยปูนไม่มีจริงด้วย ไอ้เหี้ยจกพลาด อะไรวะ เออ มันลงเองลงดิ อ่า เอ้าเหี้ยเผลอขึ้นรถ แล้วมุมกล้อง อย่าพลาดนะเว้ย
ผม ผมจะตายแล้วเนี่ย
จะตายไม่เป็นไร
<laughs>
จบก่อนเดี๋ยวค่อยตายโอ้ยเหี้ยต้องออกแล้ว
อุ้ยได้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 กูได้พี่กูได้
จบได้จบได้จบได้โอเคโอเคโอเค เองจะซ่อมไฟหรือเองจะจกปูนไว้เลือก
จะปูแล้วมันขายได้เลยปะ
เองจะขายเหรอ มันต้องรอมาเฟียเข้าเมืองไม่ตรงนี้ตรงนี้ เองลงเลย เองจกเลยเองจกเลยเดี๋ยวพี่ไปจกข้างหน้า โอ้ข้างหน้ามีคนจกแล้ว เฮียไม่มีไอ้สัตว์หน้าสอนอแม่งเลย ไอ้เฮียจกไปแล้ว มีคนจกไปแล้วเฮียมือไวกันจังวะ ได้ปะโอ้ยเหี้ยจกพลาดไอ้สัส เอ็งจกเลยเอ็งจกเลย เอ้าเหี้ยมันหายไปไหนนะ ไอ้เหี้ย กูจกพลาดไอ้สัส ได้ปะได้ปะได้ปะ
พลาดพลาดพลาดผิดพลาด
ขึ้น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 เร็วขึ้นเร็ว เดี๋ยวไปหลังช่างเลย
ปวดเยี่ยวอ่ะพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้สมองกู
ของใครเป็นอะไรกันแน่นะของพี่หรือของผมเนี่ย
ของของกูนี่ เอ้าไม่โหลดวะ เอ็งลงไปดูดิได้ปะ ลงไปดูดิลงไปดู
ผมไม่อยากจกแคปว่ะ
ลงไปดู บอกว่าจะได้นะดู ได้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  อ่าพอดีเป๊ะนี่แหละ